อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของผู้โชคดีนะคะที่ว่าได้ทำการจองบ้านอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอที่จะ ทำเอกสารข้างในนะคะ ฝั่งนี้ก็จ่ายตังเงินจอง ฝั่งนี้ก็รอเรียกชื่อ เพราะตอนนี้บ้านของเราจำกัดอยู่แค่ 80 หลังเท่านั้นนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น 2 ชั้นและ ทาวน์เฮาส์2ชั้นค่ะ นี่ค่ะก็คือโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้ทำการจองในวันนี้นะคะ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ว่ายัง ไม่ทัน เพราะคราวนี้บ้านเรามีจำนวนจำกัดอย่างแท้จริง จับรางวัลเดี๋ยวจะถามให้นะคะว่ากี่โมงยิ้มค่ะสวยๆค่ะ สวยๆ